ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Summoners War Chronicles นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกิจกรรมที่กำลังจะมาใหม่นะครับ คือเจ้าแดนลมนี่เองนะ หรือ Sky Dancer นะครับ ก็ถามว่าเดี๋ยวหมีจะให้ดู skill ด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้จะมาแทนกิจกรรมเปิดตู้กินน้ำนะกินน้ำจะใช้หอย ส่วนนี้จะใช้เป็นคล้ายๆเป็นเหรียญบิงโกแทนนะครับ คือ ใน skill ที่หมีลองวิเคราะห์แล้วเนี่ยหมีรู้สึกว่าแดนลมอ่ะมันไม่ค่อยต่างจากจินน้ำเท่าไหร่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบอัด max แล้วอย่างของหมีก็อัด max แล้วจินน้ำอ่ะ หมีคิดว่าหมีอาจจะเปิดเอาแค่เงิน เพราะว่าที่หมีดูนะถ้าไม่นับตัวน้องเนี่ย แดนลมเนี่ยหมีมองว่าเงินเนี่ย200,000นี่คือเยอะมากนะเว้ย ลมหายใจก็ใช้เยอะ แล้วก็ไอเนี้ยครับไอศิลาสวงสวรรค์เนี่ยอันนี้สำคัญโคตรทุกวันนี้ยังใช้ไม่พอเลยนะฟาร์มมันก็ฟาร์มไม่พอ เพราะนั้นหมีมองว่าถ้าเกิดถามว่าตู้คุ้มไหมอะหมีมองว่าเงินครับ เงิน200,000เนี่ยกับศิลานะ เท่าที่หมีมอง ส่วนถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ที่แบบเปิดจินน้ำไม่ทันแล้วอาจจะมาเล่นพรุ่งนี้หรือว่า2-3วันนี้แล้วแบบเฮ้ยทำจินน้ำไม่ทันแล้วว่ะ ขูดหอยไม่ทันก็ มาทำแดนลมต่อเลยครับเหตุผลเพราะว่าแดนลมเนี่ยมันจะมี buff โจมตีแล้วก็บวก heal คือตัว แดนลมเนี่ยมันต่างกับจินน้ำยังไงใช่ไหมมันต่างกันในเรื่องที่ว่าแดนลมเนี่ยมัน heal หนักมากครับแล้วมี heal 2 skill แล้วก็มี buff บวก attack เหมือนกัน แต่ว่าจินน้ำเนี่ยมันจะสร้างเกราะคิดจากเลือดของตัวเอง มันดีกันคนละแบบอะ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าไม่ได้มีงบประมาณมากหมีก็แนะนำว่าถ้าเกิดปั้นจินน้ำ max มาแล้วก็ข้ามไปก็ได้ครับ แต่เกิดเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยสายสะสมเพราะว่าอย่างที่บอกคือการที่เราล้างตู้ การเราที่เราล้างตู้เนี่ยหนึ่งกระดานเราได้หนึ่งตัวแน่นอน20เศษถูกไหมครับ แต่ว่า พอเสร็จแล้วเรากด reset เล่นกระดานใหม่ต่อได้ทำให้เราสามารถที่จะ ปั๊มค่าบันทึกได้ทั้งหมด 14 ตัวละครถูกไหม แต่ไอ้ skill ประมาณ 15 มั้ง แล้วก็ปลุกพลัง awake เนี่ยขั้น 10ถึง15 ใช้ประมาณ100เศษคือ 5 ตัวไอ้คือไอ้พวกนี้ง่าย คือเอาง่ายๆนะ ไอ้ตัวที่เราเปิดกระดานเนี่ย เราสามารถที่จะทำเป็นบันทึก 14 คือ max ทุกอย่างได้ครับคือมันคือข้อดี มันคือข้อดีนะ ต่อไปนะครับก็คือ quest นะ quest ที่เราควรจะต้องมานั่งทำรายวันว่าเราควรต้องทำอะไรบ้างก็ประมาณนี้นะครับ เห็นปะ collect playtime daily แล้วก็ clear part แค่นั้นเองครับหลักๆนะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมีเอา skill แปะให้ดูเนาะ skill แปะให้ดู skill แปลไทยด้วยเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูแล้วกันว่าเฮ้ยมันโอเคเปล่าแต่โดยส่วนตัวอย่างที่หมีบอกแหละถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบงบไม่เยอะเนี่ย เราไม่ได้แบบสายสะสมตัวละครมีงบจำกัดอย่างเงี้ยสำหรับหมีจินน้ำ max หมดแล้วไงหมีก็เลยคิดว่าเออแดนลมหมีอาจจะแบบไม่เน้นมากนะแต่อาจจะมีเปิดบ้างแต่ไม่ได้หนักมาก ฝั่งซ้ายคือการแปล skill ของแดนเซอร์ลมนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ ส่วน skill เนี่ยมันจะมีบวก buff โจมตีแล้วก็ heal มันจะหนักในทาง heal หมู่ heal แรงด้วย ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆปกติคือเขาไม่ลง sup 2อยู่แล้วนะปกติมันจะต้องเป็นแท้ง1ถูกไหม แท้ง1แล้วก็ตัว damage 1แล้วก็ตัวที่3ส่วนใหญ่จะเป็น sup ที่คือที่เขาลงกัน basic จะลงประมาณนี้นะถามว่าถ้าเราเอาเจ้า Sky Dancer เนี่ยไปคู่กับจินน้ำได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าเพื่ออะไรอ่ะ sup แต่มันก็ทำให้ตีตายยากจริงๆแหละเพราะว่าเกาะจินน้ำอ่ะมันสร้างจากเลือดมันทำให้ปาร์ตี้ตายยากแล้วเกิดสมมุติเรามี heal ของ Sky Dancer อาจจะใส่คู่สองตัวอาจจะดุดันก็ได้ถูกปะคือหมีมองว่า ล้างกระดานแบบนี้ข้อดีมันมีอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะทำบันทึก14ได้ถูกไหมปลุกพลัง15ก็100เศษ5ตัวแล้วก็อัพ skill ครบยังไงก็แล้วแต่คือถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีอ่ะไอตัวพวกนี้มันก็ควรแบบ มันเป็นอะไรที่ผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยสามารถเข้าถึงได้มีพูดถูกไหม อันนี้เพื่อนๆไปชั่งใจดูนะว่าเฮ้ยฉันแบบว่าทำจีน้ำตันแล้วอย่างเงี้ย จะเอาจะปั้นน้องต่อไหมหรือถ้าเกิดสมมติกระดานหน้าอาจจะเป็นสายโจมตีอื่นก็ได้แต่ว่าคือที่มีถามทีมงานมาทีมงานบอกว่าส่วนใหญ่ตัวล้างกระดานพวกนี้จะเป็นสาย sup หมดเลยนะ เขาจะไม่ลงตัวสาย damage หนักๆมาให้แต่อนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับโดยส่วนนี้ ในส่วนนี้หมีก็บอกไม่ได้นะ อย่างที่หมีบอกครับถ้าเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่ที่เราพูดถึงผู้เล่นใหม่ที่แบบไปเปิดตู้จินน้ำไม่ทันก็ไม่มีเหตุผลอะไรต้องลังเลเลยเพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยเราเปิดเศษล้างกระดานวันหนึ่งได้อย่างเงี้ยเราได้20เศษแน่นอนการันตี1ตัว20เศษเราไปปลุกพลัง10ถึง15ได้แล้วก็ บันทึก1ถึง14ต่อบันทึกหนึ่งใช้อยู่20เศษ คูณ14ไปเลยใช้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาถามว่าถ้าปั้น max มีอะไรดีก็จินน้ำของหมี max ตอนนี้ก็พลังต่อสู้อยู่106,000 ถึง 106,000เนี่ยถามบอกว่าถ้าเราไปสามารถไปเปิดตู้อย่างเงี้ยอย่างมากถ้าคนเติมน้อยอย่างมากก็ได้แค่ตัว2ตัวหมีพูดถูกไหม ไม่มีทางหรอก <laughs> ถ้าเติมน้อยอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอตัวล้างกระดานพวกนี้มันเป็นตัวอะไรที่เราคนที่แบบไม่ได้แบบเติมหนักมาก มีทางเลือกที่จะอัดเต็มได้ถูกไหมอันนี้เพื่อนๆลองไปคิดวิเคราะห์และการสลับผู้เล่นเก่าแต่เกิดเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยมีขอแนะนำเลยถ้าเกิดใครพลาดจินน้ำมาเปิดตัวนี้ไปเลยครับ เอาให้ max ไปเลยอย่างน้อยคุณก็ได้ตัว sup ที่ heal แรงถูกไหมต้นๆของเกมแถมมี buff damage ด้วย แถมอัดสูตรพลังต่อสู้100,000อ้าวมันก็พลังต่อสู้เยอะมันก็บวก ID เรามันก็ยิ่งบวกเยอะถูกไหม หมีจะบอกว่าหมีเจอคนพลังต่อสู้ 450,000 เกือบ 500,000 หลายท่านนะส่วนใหญ่เขาก็5ดาว max หมด3ตัว คือมันจะมีปัญหาระหว่างผู้เล่นสายฟรีกับสายเติมน้อยที่หมีมองนะ สายเติมฟรีไอ้สายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยเขาไม่มีทางหรอกทำ5ดาว max ได้3ตัว ต่อไปนะครับ นารากะนะครับ New Raid Boss นะครับผมที่จะมาใหม่แทนเจ้าปราสาทนะแต่ปราสาทก็อยู่เหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่าเจ้ามังกรนี้ก็มาเพิ่มนะโดยชุดอุปกรณ์ของเจ้ามังกรนารากะใส่ได้ตอนเลเวล65เลเวลก็คือตัวเราตัว summoner นะอย่างของหมีนี่หมีจะ65เลยนิดนึงอ่ะตอนนี้หมีเหลือค่าเหลือหายนี่อะไรนะ ของปลุกพลังขาดไอหินแดงอีกแล้ว <laughs> แม่งใช้เยอะมากอย่างละ20นะ เรามาดูคร่าวๆนะครับ Raid Boss นารากะสิ่งที่เรารับรู้ที่เราต้องเตรียมตัวอันนี้เครดิตของคุณเจมส์นะต้องขอบคุณมากคุณเจมส์นี่โอ้โหไวมากอะไรอัปเดตมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเลย พลังต่อสู้ของทีมที่ควรจะลงอย่างต่ำคือ 300,000 350,000นะโอ้โหแม่งเยอะเกินไปว่ะให้ผู้เล่นใหม่ก็ลำบากอะ หมีตอนนี้หมีก็แค่ประมาณ 350,000 360,000อยู่เลยนะเพราะว่าหมีขี้เกียจ หมีบอกจริงนะลงไม่ไหวอะไอต้นอ่อนเนี่ยปวดกระบาลมากลงโอ้โห10-20 ตาได้เล่นทีนึงนะถึงจะคีย์ห้องมันก็แบบ มันใช้เวลามันเหนื่อยอะ เราจะต้องมีตัวลบสถานะ buff นะครับเพราะว่าอันนี้มันก็จะมีตัวเห็นไหมที่เราควรจะต้องหาไว้ลบสถานะ buff แต่จริงๆมันใช้ตัวอื่นก็ได้นะ ต่อไปก็คือ1ตัวทำ damage แบบสายเจาะเกราะ เนี่ยครับเห็นไหมจะมีหลายตัวเลยที่เขียนไว้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆมีถ้ามีก็ดีครับแต่ถ้าไม่มีจะใช้ตัวเป็นตัว damage ที่เพื่อนๆบ้านอยู่ก็ลองเล่นก่อนก็ได้มันอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องเฉพาะทางขนาดนั้นแต่หมีมีโพล่าไฟเนี่ย skill ของนางส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับการตีบอสแรงอยู่แล้วแล้วก็ทะลุเกราะอยู่แล้วก็คงไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ ตัว debuff สำหรับ face damage ที่ไม่มีเกราะป้องกันตามนี้เลยครับ ต่อไปตัวทำ damage AOE ที่มี CC ไว้กับฝูงลูกน้องบอสก็คือลูกน้องมันจะมีบอสมันจะมีลูกน้องเกิดด้วยคืออันนี้มันเล่นยากกว่าไอตัวที่ผ่านมา2ตัวนะอันนี้มีอันนี้คือแค่แนะนำเฉยๆเดี๋ยวเพื่อนๆเล่นไปสัก 2-3 วันเดี๋ยวก็ชิน คำเตือนครับ raid boss ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นกว่า raid boss ที่ผ่านมาตามนี้เลยครับ อย่ายืนบนไฟแน่นอนครับถ้ายืนนี่เละแน่นอนนะ debuff dragon ลมหายใจมังกรจะลดเลือดเป็น dot ก็คือเป็น damage ขึ้นรัวๆเลย ถ้าบอสบินให้ไปเสาหิน3จุดตีให้แตกแล้วบอสก็จะตกลงมาประมาณนี้อันนี้คือหมีแปะให้ดูวิธีการเล่นคร่าวๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้เข้าในบอร์ดนะ ลูกน้องบอสตอน phase กันเสาจะมาพร้อมเกราะจำนวนมากลบได้ โดยสถานะ CC ถ้ามีตัวแจกแบบ AOE CC จะง่ายขึ้นจำไว้หลังจากบอสใช้ Earthquake ผลักแล้วคนที่โดนจะติดสถานะห้ามฮิวหลังจากบอสใช้ Earthquake บอสจะเข้าสู่ phase อมตะเป็น phase อย่างที่บอกครับมันก็ต้องมีตัวล้าง buff ด้วยเพราะว่าไอตัวลูกน้องเห็นไหมมันก็มีเกราะตัวบอสก็มีเกราะแถมมันทำให้เราที่ ไม่สามารถฮิวได้ฮิวไม่ขึ้นก็ต้องมีการล้าง buff ก็คืออาจจะมีลูกเล่นหลายอย่างที่ทำให้เจ้าบอส นารากะเนี่ยเราต้องเตรียมตัวนิดนึงนะครับโดยส่วนตัวเดี๋ยวพอเข้ามาเดี๋ยวหมีก็ทำไกด์เหมือนเดิมนะพยายามช่วยผู้เล่นให้ทุกคนผ่านให้ได้นะครับแล้วก็อันนี้คืออย่างที่บอกคือผู้เล่นใหม่อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าของใส่ได้ต้อง65แล้วก็พลังต่อสู้ 350,000 ขึ้นไปก็ มันก็ลำบากนะ ก็ต้องขยันลงไอ้นี่หน่อย ขนาดดันไอ้นั่นน่ะดันปราสาทตอนนี้หมียังขี้เกียจลงเลยนะ <laughs> เหนื่อยเกินไปอะไม่ไหวอะแต่ว่าของก็เกือบครบตัวแหละแต่ขี้เกียจ ก็อันนี้สรุปข้อมูลทุกอย่างให้ฟังนะครับสำหรับบอส Naraka ที่มาตัวใหม่ แล้วก็กิจกรรมมาใหม่นะครับ เจ้า Sky Dancer หรือว่าแดนลมนะครับ ตามภาษาบ้านๆจะเรียกกันประมาณนี้นะครับงั้นขอให้ผู้เล่นทุกคนเล่น Summoners War Chronicles อย่างมีความสุขนะครับถ้าหมีพูดอะไรผิดพลาดไปต้องขอกราบขออภัยโดยง่วงมากเลย แล้วเจอกันนะครับ